แมว สบายไหม นะ ชอบอยู่ในเตาก็ไม่บอก ชอบอยู่ในเตานี่ลูก ชอบอยู่ในเตาไฟ โอ้ย สบายเกินเนาะ เข้าล็อกพอดี เออ เอา นอนต่อไป เออ มานอนต่อไปเด้อ นอนเฝ้าหน้าร้านเด้อ โอเคมา นอนเฝ้าหน้าร้านด้วยเด้อ